โอ้คนดูฮะเหมือนตอนนี้ได้ตัวละครมาเยอะแยะมากมายแต่ยังขาดตัว mythic คนดูฮะเกมนี้ mythic มันสุ่มได้ยากมากเลยซึ่งตอนนี้ตู้ในส่วนของพระเอก Solo Leveling ของเราเข้ามานะครับผมงั้นขออนุญาตลองสุ่มดูแล้วกัน mythic แม่งออกยากกว่า defender คนดูฮะเกมนี้เรายังไม่ได้ mythic เลยคนดูตอนเนี้ยตามปกติแล้วคือมันจะออกหรือเปล่าคนดูจริงปะล่ะปกตินะครับผมนี่ไม่ออกกูงงว่ะโอเค โอเค เกลือนะครับผมอุ้ยอิทาจิออกอยู่นะครับพี่ชายใหญ่นะครับผมพี่ชายใหญ่ของซาสึเกะนะครับผมคนดู แต่ซงจินวูไม่ออกว่ะเหลือยี่สิบห้า gem หมดเกลี้ยงแต่เกมนี้รู้สึกว่าจะมีอีกีที่เป็น secret ด้วยนะครับผมฮะค่อนข้างน่าสนใจอู้ quest ได้พอดีเอาว่ะขออนุญาตหาของสุ่มต่อ เออได้สองร้อยยี่สิบห้านะครับผมก็ดูฮะเมื่อกี้เราสุ่มได้พี่ชายใหญ่อิทาจิมานะครับผมก็คือเป็นตัวแบบ legendary เลยซึ่งเราอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วเลยคือพี่ครับพี่คิซารุน่ะดีมากๆนะครับพี่ใช้คิซารุก็คือได้เล่นยาวๆได้เลยนะครับผมก็โอเคขอบคุณมากน้องชายพี่ตอนนี้ก็ขอลองอิทาจิก่อนกันแล้วกันนะฮะคนดูฮะเจเนาะมันก็ต้นเกมดีนะครับแต่ผมคิดว่าเออเอาเป็นคิซารุน่าจะดีกว่าไหมคนดูเพราะว่าคิซารุก็ตีไวตีแรงอย่างหนึ่งคือค่าเรียกก็ไม่แพงเท่าไหร่ด้วยนะครับผมฮะเรียกตัวทำเงินก่อนอ่ะผมว่าอาจจะทันก็ได้นะครับผมเหมือนพวกออสตาหรือทอยเล่นอะไรพวกนี้นะครับผมก็ดูฮะโอเคเคลมได้ไหม ได้ไม่ยี่สิบห้านะครับผมก็ดูฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเออลง story กันต่อเลยซึ่ง story ก็ลงหาเงินนะตอนเนี้ยอ่านี่จะเป็น อีโวใช่ไหมคุณดูฮะอ่ะเหมือนเราจะมาดูข้อมูลเราจะได้ gem ด้วยนะครับผมครับของไว้ อีโวแน่ๆนะครับผมตอนนี้เรายังเออเวลแค่ยังน้อยๆอยู่เลยคุณดูฮะตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นที่ต้องมาทำ อีโวนะครับผมเพราะงั้นแล้วลงได้แค่ story ว่ะคุณดูตอนนี้นะครับผมถ้าเกิดเราลง story เราจะได้ gem มาเยอะใช่ไหมคุณดูฮะเพราะงั้นแล้วอ่ะคุณดูรางวัลค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแปดสิบ gem ก็ได้อยู่อ่ะคุณดูฮะลงต่อเลยก็คือหัวหน้าหน่วยกีนิวนะครับผมโอเคชอบเกมนี้ตรงที่แบบว่าเออบอสมันจะมีความสามารถพิเศษนี่แหละคุณดูฮะถือว่าแบบได้ลุ้นอยู่นะครับผมคุณดูเหมือนกับ Anime Adventure น่ะก็คิดถึงอ่ะบรรยากาศชวนคิดถึงมากนะครับผมเราตั้งตัวทำเงินไว้เลยกันละกันนะครับผมฮะเรียบร้อยทีนี้เออ ต้องรอดูว่ามันจะทันหรือเปล่านะแต่คิดว่าจะทันแหละคุณดูฮะทันพอเรียกคิสรุอยู่นะครับผมเพราะว่าคิสรุนั้นเออตีค่อนข้างที่จะไวด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งคือก็อย่างที่คอมเมนต์บอกคุณนะฮะว่ามันสามารถแบกกันแบบว่าเออเวลเยอะสูงๆได้เลยนะครับผมโอเคจัดไปอ่าโอเคถือว่าทันอยู่ผมคิดไว้แล้วว่าได้นะครับผมฝากด้วยคิสรุฝากด้วยละกันนะ ไหวชิวไหวชิวคนดูมีคิสรุอยู่ไหวชิว สวยครับผมคิสรุทีนี้ก็เออรอคิสรุนั้นแบกไปนะครับผมโอเค สวยเลยทีนี้เราขออนุญาตเอออัพเพิ่มแล้วกันนะครับผมรออัพอิทาจิอยากรออิทาจิเหมือนกันนะครับผมคนดูฮะซึ่งตัวเงินเนี่ยมันตั้งได้สามตัวใช่ไหม เหมือนตั้งได้แค่สามตัวนะครับผมก็ก็เหลือเฟืออยู่มั้งคนดูสามตัวสลับเออ สปีดวากอนนะครับผมฮะควรจะมีนะตัวทำเงินเนี่ยคนดูฮะซึ่งพลังของคิสรุก็คือมันสามารถลบล้าง ability ของบอสได้สิบวิก็ก็ถือว่าโอเคนะครับผมเราคิดว่าน่าจะได้ใช้คิสรุกันแบบยาวๆเลยนะครับผมอ่ะต่อมาพี่ชายอิทาจิแล้วกันนะคนดูฮะเผื่อได้เห็นเออเนตรวงแหวนกระจกเงามือบุพานะครับผมฮะตาไฟนั่นเองดูสิ อิทาจิตาไฟเหมือนอิทาจิใช้เป็นคาถาไฟนะครับผมคนดูฮะเรามาดู ability กันเลยอ่า Black Flame damage บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคนดูฮะแล้วก็ประมาทก็ติด burn ด้วยแล้วก็ Eternal Flame ก็คือสร้างความเสียหายให้คนที่ติดสถานะ burn เนี่ยคนดู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของอิทาจินะครับผมก็ ดีป่ะคนดูฮะมันดีหรือเปล่าถามว่าคือถ้าอะไรก็เทวีสุริยาใช่ไหมคนดูฮะถ้าเป็นของอิทาจิก็เทวีสุริยานะครับผมเห็นไหมติดสถานะ burn ด้วยนะครับผมเป็น Black Flame นั่นเองฮะคนดูฮะหลังจากนี้อิทาจิโจมตีก็ถ้าเกิดพวกนี้ติดสถานะไฟอยู่ก็น่าจะเออไม่ทันแล้วคนดูฮะต้องลองดูกับพวกพวกบอสนะที่มันเลือดเยอะๆนะครับผมมันตายไวเกินเวลสี่ก็คือสองร้อยยี่สิบหกคนดูฮะมีท่าไฟบอลเพิ่มขึ้นมานั่นเองฮะเป็นท่าใหม่ของอิทาจินะครับผม เรามารอดูกันซิว่าเป็นยังไง โอ้โหสามร้อย ไม่ก็นี่ชนะบวกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคนดูสามร้อยนะครับผมเป็น Eternal Flame นะครับผมเทวีสุริยานั่นเองและพอเราอัพอิทาจิตันก็เออสามร้อยสามสิบหกก็ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะหรอกคนดูฮะมันก็ถือว่าน้อยอยู่นะคนดูฮะถ้าเกิดเทียบกับเอ่อตัวอื่นที่มันโหดกว่านี้นะครับผมคนดูฮะก็แต่ก็นั่นแหละคนดูฮะตัวเริ่มต้นนะครับผมมันก็ประมาณนี้แหละ ไม่หนักกว่านี้นะครับผมคนดูฮะต้องรออีวงอีโวถึงจะโหดแต่เสียดายเออ map นี้มันยังไม่มีพวก Trade Plaza เลยนะครับผมคนดูฮะ แต่ก็ถือว่าเข้าใจได้ว่าทำไมถึงไม่เข้ามาคนดูฮะคุณดูเห็นนะเวลาคุณดูฮะ Anime Defender นะพอมี Trade Plaza เข้ามาปุ๊บโหโปรอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับผมฮะบินกันว่อนเลยนะครับผมแบบง่ายๆเลยคือ gem แม่งราคาเหลือติดเดียวนะจากเมื่อก่อนราคาแพงมากนะครับผมผมคิดว่าน่าจะเข้ามาแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้ามาเร็วนี้คนดูฮะแบบอาจจะแบบว่ามีแผนในอนาคตนะครับผมไว้ค่อยรอดูแล้วกันส่วนผมก็ก็รอดูนะอยากเห็นราคาตัวละครเหมือนกันว่าเกมนี้กับ Anime Defender เออ rate ตัวละครแบบแบบไหนมันจะแพงกว่ากันนะครับผมฮะอ่าโอเคเหมือนบอสจะมาบอสกียูกียูหรือกีนิว กียูใช่ไหมโอเคครับผมตัวนี้เหมือนว่าบอสใหญ่จะมาแล้วนะครับผมอ่ะ เอามาเรียกตัวละครมาด้วยนะครับผมพลังก็คือเหมือนจะเรียกเออสมาชิกหน่วยกีนิวเข้ามาช่วยใช่ไหมคุณดูฮะตัวแรกก็คือมันสามารถที่จะหยุดเวลาได้นะครับผมถ้าเกิดเอาตามเรื่องส่วนตัวนี้ก็คือวิ่งไวเห็นไหมคนดูฮะตามเรื่องเลยคือวิ่งไวนะครับผมแต่ก็ไม่รอดหรอกบอกเลย โอเคตัวต่อมาก็เลยเป็นจีสหรือเปล่าคนดูใช่จีสไหมอ่าไม่ใช่นะครับผมฮะโดโรโดโรเลียป่ะคนดูจำชื่อไม่ได้แล้วว่ะนานมากแล้วนะครับผมตัวนี้ที่มันสู้กับเบจิต้านะก็ค่อนข้างเก่งอยู่แล้วก็เป็นเจ้ด้วยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผม และต่อมาคือตัวส้มๆไหมคนดูฮะจีสจีสป่ะคนดูฮะจำชื่อไม่ได้ ใช่ปะวะผมก็ลืมแล้ววะ เหลือหมดแล้วมันต้องมีสิไอ้ตัวหนึ่งนะครับผมอาจีสจริงด้วยนะครับผมตัวนี้ทำทำอะไรได้วะคนดูฮะวิ่งไวเหมือนกันปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลืมหมดแล้วไม่ดูนานมากนะครับผมโอเคตอนนี้เหลือกีนิวกีนิวแค่ตัวเดียวเรียบร้อย โอเคถือว่าผ่านได้สบายๆอยู่นะครับผม สวยเลยโอเคครับผมกดรับเลยมันต้องได้สิว่าซงจินวู มีห้าร้อยสามสิบนะครับผมฮะมีโอกาสสุ่มได้อีกนะครับผมกูลงเรื่อยๆอ่ะลงเรื่อยๆสุ่มเรื่อยๆนะ story นะโอเคครับผมมา มาเปล่าโอเคคาคาชิมาสปีดวากอนมาอิทาจิมาอีกแล้วนะครับผม เวจิต้าไหนแล้วซงจินวูไหนมาเปล่าโอเคครับผมโอเคครับ อีทาจิมาซ้ำฮะบอกว่าเราสามารถรับ battle pass ได้อีกนะครับผมโอเคได้มาอีกสองร้อยห้าสิบกูจะต้องสุ่มเราต้องสุ่มดูเหมือนว่า gem จะยังไม่พอแล้วขอขออนุญาตเออลงเพิ่มเลยก็แล้วกันนะครับผมเป็นคาคาชิก็แล้วกันเนาะคนดูฮะมาเพิ่งสุ่มได้เมื่อกี้นะครับผม gem มีสองร้อยแปดสิบต้องหาเพิ่มให้ครบห้าร้อยจะสุ่มแบบสิบครั้งได้นะครับผมว่าน่าจะมีโอกาสมากกว่าเพราะงั้นแล้วขออนุญาตลงต่อเลยก็แล้วกันมีไหมมีให้เราเคลมไหมตรงนี้ เคลมได้ไหมเคลมไม่ได้ ลงต่อแล้วงั้นนะคนดูและรอบนี้คนดูเป็นบอสฟรีเซอร์นะครับผมโอเคสวยเลยฟรีเซอร์เจอกันหน่อยวะเจอกันหน่อยวะเทพฟรีเซอร์งาคนดูฮะคาคาชิตั้งแล้วกันนะคนดูตัวละครระดับ epic ที่ไม่รู้กระจอกหรือเปล่านะครับผมคนดูฮะเป็นการใช้ตัดสายฟ้านะครับผมในการจู่โจมนั่นเองครับผม บวก damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยอุ้ยได้อยู่และซึ่ง passive ก็คือ Copy Ninja คาคาชินั่นเองครับผม skill Copy ทุกแปดวินะครับผมคุณว่าจะบวก damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เออจะตีติด stun หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยอุ้ย งั้นก็เอามาเออ stun พวกบงพวกบอสได้สิคนดูฮะเราไม่มี slow แต่เราใช้คาชิในการเออ stun ได้สินะคนดู อ่ะลองดูมาลองดูคาชิ stun นะครับผมฮะไหนลองดูสิ หน้าคนดูมาตีติด stun ด้วยนะครับผมมันก็ก็ถือว่าได้นะถ้าเกิดเราเรียกหลายๆตัวนะครับผมคนดูแล้วก็แบบว่าในช่วง phase ของบอสเนี่ยเราให้คาชิเป็น stun ก็ได้นะครับผมใช้ได้เลยนี่ใช้ได้เลยแต่มันก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกนะคนดูอ่ะลองดูแล้วกันคนดูฮะมันตั้งได้แค่นี้แหละคนดู phase บอสจะได้เออพอจะไหวอยู่มั้งคนดู damage มันไม่ได้เยอะนะสองร้อยกว่าแต่ว่านั่นแหละคนดูมันเราชอบตรงที่มันสามารถ stun ได้แหละคนดูฮะเรียกว่าสามตัวอย่างน้อยมันก็ stun แบบหลายๆทีนะครับผมถ้าเกิดฟรีเซอร์มันโหดเกินไปก็น่าจะพอช่วยได้แล้วก็ damage หลักของเราก็คือคิสรุไปเลยนะครับผมคนดูฮะเงาลาคนดูฟรีเซอร์ล่างพิการนั่ง wheelchair มาแล้วนะครับผมถึงเวลาแล้ว stun ได้หรือเปล่าอุ้ยแต่บอสมันกากไปคนดู stun ได้ปะ โชว์หน่อยคาคาชิ โอเค stun ได้นะครับผมคนดู stun ได้ก็ไม่แย่นะคนดูฮะถือว่าได้เลยนะครับผมเรียบร้อยแล้วมันทำไมบอสมันกากกว่ากินนิวตาที่แรกวะคนดูฮะ มันกากกว่ากินนิวอีกคนดูแต่ก็สวยเลยครับผมโอเค gem เพิ่มมาแล้วขออนุญาตไปสุ่มหาซุงจินวูต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมฮะขออนุญาตรับ gem ต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมโอเค อึ๊บโอเคได้เจ็ดร้อยนะครับผมเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับผมคนดูฮะและซึ่งบอสรอบนี้ค่อนข้างคาดหวังคนดูฮะเป็นฟรีเซอร์ Final Form นะครับผมฮะฟรีเซอร์ Final Form หรือ stun จากแนวหน้าของคาชินะครับผม สุดยอดไปกันแล้วคนดูขนาดฟรีเซอร์ Final Form แล้วก็ไม่อาจจะสู้ได้นะครับผมมีไหมโหดกว่านี้ขอโหดกว่านี้ มีปะมันโหดอยู่คนดูมันโหดอยู่เรื่องไม่ลดเลยคนดูมันโหดอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่ไหวกับเราหรอกบอกเลยมีทั้ง stun ทั้งแบบตีรัวๆนะครับผมคนดูฮะ เงาว่าไหวชิว ไหวชิวใช่หรือไม่ไหวอยู่ไหวอยู่คนดูไหวอยู่ไหวอยู่อืมโดนไปวะโดนตัดไปวะคนดูฮะ เรียบร้อยครับผมผ่านโอเคตอนนี้เราเวลห้าแล้วคนดูฮะเราสามารถรับตรงนี้ได้เพิ่มใช่ไหมคนดูฮะ ได้ gem มาเพิ่มแล้วก็เออเอาไว้ reroll หรือเปล่าพวกนี้นะผมเวลสิบได้เพิ่มอีกแต่ว่าก็ต้องฟาร์มก่อนนะครับผมยังไม่ถึงนะครับผมคนดูฮะอ่ะคนดูตอนนี้เวลห้าแล้วแล้วก็ได้ gem มาพันสามร้อย มีโอกาสสุ่มสิบครั้งได้อีกสองรอบนะครับผมคนดูฮะมันต้องลองว่ะก่อนจะหมดเวลายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมคนดูฮะ ไปขายหมดเลยนะครับผมคนดู เหลือแค่ legend ไว้แล้วกันนะครับผมฮะเผื่อ legend จะได้ตัวดีๆ โอเค มาลองดูกันหน่อยสิ โอ้โหสเปคไม่เพียงพอขออนุญาตขายตัวก่อนแล้วกันนะครับผมเอาล่ะคนดู mythic ตัวแรกของเราจะได้หรือไม่โอเคคากาชิมาโอเคซาสึกิมา โงกุนคิซารุมา อิฮาจิอิเกะ โอ้โห legend อุ้ยเพทวิธีนะครับผม โอเคถือว่าเกลือแต่ว่าได้เออเพนมาอยู่นะครับผมก็ถือว่าก็ไม่อยากได้เท่าไหร่อยากคนดูฮะ ไม่อยากเท่าไหร่นะอยากได้ mythic สักตัวหนึ่งอะอย่างน้อยก็นาโตะก็ได้มา หรือซงจินวูแต่ได้ซงจินวูมากกว่านะครับผมอยากเบียว อยากเบียวไปจักรพรรดิเงา ได้ไหม ได้ไหมไม่มานะครับผม อุ้ยโคตรเกลือ เหลือสามร้อยห้าสิบนะครับผมคุณดูฮะอุ้ยได้เบิกสองร้อยห้าสิบเท่ากับสุ่มได้ทีนึงนะครับผมคุณดูฮะ มาเถอะนะซงจินวูอยากได้ อยากได้ mythic สักตัวหนึ่งมาเถอะนะที่เก็บไปฟาร์มเพชรเพิ่มโอเค โอเค สวยเลยครับผมสวยเลย อันนี้เกลือล้วนก็ดูอย่าว่าแต่ mythic เลยโรเลจะจะไม่ออกเลยตอนนี้ เรียบร้อยครับผมเหลือห้าสิบ gem นะครับผมก็ดูฮะอ้าว summon ครบห้าสิบตัวได้มาอีกสี่ร้อยนะครับผมก็ดูฮะหรือกูไม่ยอมแพ้กูต้องได้กูต้องได้กูไม่ยอมแพ้จีโนสอย่างน้อยขอสักห้าสิบได้ไหมอ่าได้ห้าสิบนะครับผมก็ดู ผมห้าร้อยพอดีมาครับผมก็ดูฮะขอสู้ต่อสู้ตาย มา โอเค โอเค mythic มันได้ยากจัดปกติแอนไม่เดฟเฟนเดอร์แบบสุ่มทีเดียวได้นะครับผมคุณดูกูไม่ใช่แล้วเกมนี้กูไม่ใช่แล้วผมเกลียดเกมนี้ว่ะตอนนี้คือ gem ศูนย์เลยแต่นี่คืออะไรอะ achievement หรอได้ไหมได้ gem ไหม achievement อะ ได้อีกหนึ่งร้อยนะครับผมคุณดูฮะ ได้หนึ่งร้อยมีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีนะครับผมคุณดูฮะมาฮะรอบนี้จะไปลองในส่วนของเออเพนหกวิธีของเราเลยก็แล้วกันนะครับผมคุณดูฮะเพิ่ม damage และระยะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเออเมื่อผลักศัตรูอ้าคนดูเหมือนจะเออพลังก็คือสามารถผลักศัตรูได้นะครับผมฮะลองเปลี่ยนจาก stun ออกแล้วกลายเป็นผลักผลักออกไปกันแล้วกันนะครับผมก็ดูก็คือตัวละครเพนนะครับผมฮะพักก่อนแล้วกันนะคะชิเรามาลองดูเพนเลยก็แล้วกันนะครับผมเหมือนว่าจะเป็นด่านใหม่แล้วนะครับผมเป็นเออในส่วนของทะเลทรายนะฮะก็ในเรื่องนาโตะพอดีเลยนะคนดูฮะเอาเพนมาลองกับเออ เรื่องนาโตะพอดีนะครับผมโอเคตั้งแล้วกันนะเรามาลองดูกันเลยสลับเพนหกวิถีของเรานะครับผมคนดูฮะ การโจมตีของเขานั้นจะผลักออกไปแต่ตีนานมากเพนน้องชายพี่เก้าวิเลยเกือบสิบวิพี่ผลักให้ดูหน่อยครับพี่ นี่ไงคนดูย้อนกลับไปนะครับผมแต่ก็ย้อนนิดนึงนิดนึงนะคนดูฮะ ย้อนนิดนึงนะครับผมพอย้อนเสร็จ damage ก็เออจะบวกเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม damage กับระยะเนี่ยก็อันนี้ค่อนข้างโอเคเลยอุ้ยย้อนบ่อยอยู่คนดูฮะไม่แย่นะคนดู ไม่แย่นะเอามาแทนเออคาคาชิได้อยู่นะคนดูคาคาชิ stun ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือย้อนกลับไปนะครับผมฮะไปน้องโชว์ไปงั้นแปลว่าก็จะใช้กับบอสได้สินะอันนี้ ก็ดีเลยถือว่าโอเคเลยนะครับผม ไปโจมตีไปน้องย้อนไปโอเคและถ้าต่อมาคือ Rock Explosion หินระเบิดนะครับผมฮะว้าวหินระเบิดแล้วก็ย้อนด้วย damage สุดแรงถ้าเจอบอสแล้วก็บอกเลยบอสไม่น่าจะรอดนะครับผมก็ดูฮะอ่ะลองดูสิ ลองดู ตอนนี้ก็คือ cooldown เหลือเจ็ดวิแล้วนะครับผมก็ดูฮะก็ไวอยู่นะ up ต่อ up เรื่อยๆก็คือ cooldown ลดเรื่อยๆก็ถือว่ามันก็จะทั้งผลักไวแล้วก็โจมตีไวด้วยนะครับผมตีแรงอยู่ผมอยากเห็นตอนตีบอสแล้วว่าคนดูดูดิดอกละหกร้อยนะคนดูฮะเยอะมากนะครับผมตีตัวผลักอะ เยอะมากเพราะมันบวก damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับผมนะสี่ร้อยเมื่อกี้ถ้าเกิดบวกไปก็หกร้อยนะอ้าวซวยแล้วคนดูฮะมันตีตัวแอร์หรือเปล่าเนี่ยเซงกุสาตัวนี้มันเป็นตัวแอร์หรือเปล่าคนดูมันตีเอาตีอยู่คนดูฮะถ้าเกิดไม่ตีซวยเลยนะครับผมเราไม่มีตัวแอร์เลยไม่มีตัวแอร์เลยนะครับผมโอเคแต่ก็ไหวอยู่คนดูฮะบอสไม่ได้โหดขนาดนะครับผมดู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 รอตีบอสง้าวเพนกูมึนเพนติดตันนะครับผมง้าวรีบรีบตื่นเร็วรีบตื่น เอาละแต่ก็ไหวแหละโอเคเรียบร้อยไหวชิวๆนะครับผมคนดูฮะสามารถผ่านได้ได้ก๋วยเตี๋ยวมาด้วยนะครับผมโอเคอุ้ย gem ร้อยหกสิบเยอะมาก โอเคเรียบร้อยและตอนนี้เรามี gem อยู่ แปดพัน เพราะว่าเราไปทำการเติมโค้ดมาแต่ผมจะสุ่มให้เหลือสัก ห้าพัน ละกันผมคิดว่าถ้าเกิดเออเราสุ่มไม่ได้แล้วก็เอาตัวอื่นเถอะว่าคนดูซงจินูเอาไว้ก่อนเลยนะครับผม ถ้าเกิดไม่ได้แล้วก็นะ ไปเถอะว่ะไว้คลิปหน้ากันละกันนะคนดูอึ๊บ อึ๊บได้กรมานะครับผมโอเคถือว่าได้ถือว่าดีอยู่คนดูอย่างน้อยก็ได้กรมาอยากจะลองตัวใหม่ๆด้วยนะครับผมอึ๊บ ไม่ใช่หรอกคนดูว่าอยากเห็น passive เกมเนี้ยมาตื่นเต้นมากตอนเจอ passive นะครับผมคนดูฮะมา สุ่มต่อ ฮึบ เฮ้ยอย่าเฮ้ยโอเคไม่มายังไง ก่อนมาอีกแล้วโอเคครับผมเหมือนก่อนจะมาอีกรอบแล้วครับผมฮะไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ก่อนโอ้โห my god my god คือจะเกลืออะไรขนาดนั้นปกติมันต้องได้หรือเปล่าหรือเปล่า mythic ไอ้ไม่ใช่ซองจินวูอย่างน้อยก็ตัวอื่นอะโอ้โหดูดิ <coughs> ก็ตามนั่นนะคนดูอุ้ยจะไม่มาจริงดิ mythic สักตัวหนึ่งเนี่ยนารูโตะนารูโตะอะไรเงี้ยซาสึเกะก็ได้เนี่ย mythic เนี่ยคือกรมาแล้วคนดูฮะผมเริ่มเกลียดแล้วคนดูเริ่มเกลียดเกมนี้แล้ว โอเคครับผม <coughs> ไม่มา ถ้ารอบนี้ไม่ได้แล้วก็นะ กูพอเก็บไว้สุ่มคลิปหน้าต่อ คลิปหน้ามันต้องดีกว่านี้ โอเคครับผมคุณดูฮะ พอเถอะวะ mythic อย่าว่าแต่ซงจินวูเลยคุณดูฮะ mythic สักตัวก็ไม่ออก ก็คือประมาณนี้ครับผมคุณดูฮะก็ถือว่าสุ่มไปเยอะมากเราเหลือประมาณ ห้าพัน gem นะครับผมคุณดูฮะ เก็บไว้สุ่มวันอื่นกันละกันสลับ ห้าพัน gem นี้คิดว่าวันนี้ดวงไม่ดีเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราเออไป stream เออ FiveM ต่อกันละกันนะคุณดูเพราะว่ามันน่าจะพอสมควรแล้ววันนี้นะครับผมเดี๋ยว stream สายก็ดูไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้วฮะ bye